ผมเด็กชายกรวิทย์ น้อยดิษฐ์ เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความรู้สึกยินดีที่ได้มากล่าวความรู้สึกในวันนี้ ข้าพเจ้าศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงปัจจุบัน ผมศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ผมมีความรู้สึกผูกพันกับโรงเรียน คณะครูและเพื่อนๆ ครูคอยอบรมสั่งสอน คอยเป็นที่ปรึกษา คอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา ครูเปรียบเสมือนพ่อและแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่
เอาใจใส่
เอาใจใส่เรา ถึงแม้จะพลั้งทำอะไรผิดไปก็ไม่เคยที่จะซ้ำเติม มีแต่จะคอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา และยังสอนให้จำสิ่งที่พลาดนั้นเป็นบทเรียน ครูทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา คอยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนดีคนเก่งของสังคม และยังคอยเป็นกำลังใจให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอ นอกจากความรักและความผูกพันระหว่างครูและนักเรียนแล้ว ผมคิดว่าไม่ว่าใครในที่นี้ก็ไม่อาจจะลืมเลือนก็คือมิตรภาพ มิตรภาพระหว่างเพื่อนที่เราได้รับตลอดเวลาที่เราศึกษาอยู่ด้วยกัน ผมขอสัญญาว่าจะไม่ลืมสิ่งดีๆ ที่ได้พบเจอจากที่นี่ ขอบคุณความรักความผูกพันที่ครูมอบให้ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณคุณครูเหลือ ที่คอยเกื้อเจือจุน
เจือจุนลูก
เจือจุน หนุนใจสอนทุกสิ่งดีที่บัดนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลอสวรรค์บันดาลมา มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเผยให้รู้ แด่คุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ดีได้ด้วยปัญญา ก็เพราะครูผู้ชี้ฟ้านำเข้าไป ถึงแม้วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้พบกัน แต่มิตรภาพและความผูกพันจะยั่งยืนตลอดไป เมื่อใดที่พวกเราถึงฝั่งฝันแล้ว เราจะนำความสำเร็จมาให้ครูครับ ขอบคุณครับ